คำศัพท์ที่คุณต้องรู้ก่อนซื้อประกันชีวิตนะคะหนึ่งทุนประกันชีวิตก็คือว่าทุนที่เราได้ทำไว้กับทางบริษัทตามเงื่อนไขกรมธรรม์นั่นเองนะคะ เช่นเราได้ทำทุนประกันที่ หนึ่งแสน บาทนะคะถ้าเราอยู่ครบสัญญาตามเงื่อนไขกรมธรรม์ระบุไว้ว่าเราจะได้รับเงินคืน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะถ้าหากเราเสียชีวิตไปเราผู้รับผลประโยชน์ก็จะได้รับทุนที่ หนึ่งแสน บาทนะคะสองก็คือว่าเบี้ยประกันก็คือว่าเป็นจำนวนเงินที่เราจ่ายให้กับทางบริษัทนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นรายงวดหรือว่ารายเดือนนั่นเองนะคะสามผู้เอาประกันก็หมายถึงตัวเราเนี่ยค่ะเป็นคนทำประกันนะคะสี่ผู้รับผลประโยชน์นะคะ หมายถึงเครือญาติเรานะคะทายาทโดยชอบธรรม คู่สามีภรรยานะคะห้าก็คือว่าผลประโยชน์จากการทุพพลภาพนั่นเองนะคะหากเราประสบอุบัติเหตุนะคะแล้วเกิดเป็นบุคคลทุพพลภาพนะคะบริษัทก็จะรับผิดชอบนะคะเกี่ยวกับกรมธรรม์เล่มนี้ที่เราทำอยู่นะคะโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าเบี้ยประกันเลยนะคะหกก็คือว่าปีกรมธรรม์นั่นเองนะคะหมายถึงว่าเป็นระยะเวลาที่เราเริ่มคุ้มครองนะคะตั้งแต่ที่กรมธรรม์อนุมัตินะคะไปจนถึงปีถัดไปนั่นเองนะคะเจ็ดก็คือระยะเวลาการเอาประกันนะคะเพราะในแต่ละแบบนะคะจะกำหนดระยะเวลาในการเอาประกันที่ชัดเจนสิบปียี่สิบปีนะคะแปดครบกำหนดสัญญานั่นเองนะคะก็หมายถึงว่าถ้าเราทำประกันนะคะครบกำหนดระยะเวลาสัญญาแล้วนะคะบริษัทเขาก็จ่ายเงินให้เรานะคะตามเงื่อนไขที่ระบุไว้นั่นเองนะคะเก้าการปกปิดนะคะถ้าหากว่าเราปกปิดข้อมูลไม่แสดงข้อเท็จจริงอะค่ะให้กับทางบริษัททราบนะคะแล้วมีการตรวจเจอภายหลังนะคะเขาสามารถบอกเป็นอบอกล้างสัญญา ยกเลิกได้หรือเป็นโมฆะยะได้นั่นเองนะคะเห็นไหมนะคะคำศัพท์ที่คุณต้องรู้นะคะก่อนเลือกซื้อประกันชีวิต